สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการแนะนำการแปลงไฟล์ PowerPoint นะครับในการ แปลงเป็นวิดีโอเพื่อที่จะลง YouTube นะครับ ขั้นตอนแรกหลังจากนั้นที่เราได้ ลงข้อมูลต่างๆใน โปรแกรม PowerPoint แล้วนะครับ เราก็จะทำการ แปลงไฟล์ ซึ่งในที่นี้นะครับ ก่อนที่จะมีการแปลงไฟล์ เราก็จะ มีการ อัดเสียงนะครับอัดเสียงหรือ Audio ลงใน PowerPoint เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แปลงขึ้นเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ การแปลงไฟล์นั้นนะครับ มันก็แปลงได้ หลาย นะครับ หลายนามสกุลเหมือนกันนะครับ ในที่นี้ก็จะแนะนำเฉพาะ สิ่งที่เราจะเอาไปใช้ในการอัปโหลดขึ้น YouTube นะครับ อันดับแรกนะครับ หลังจากที่เราได้ อัดเสียงลงใน PowerPoint เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะแปลงนะครับ เราก็มาที่ เมนูนะครับด้านบนนะครับ มันก็จะมีเมนูให้เรา เลือกนะครับ ก็คือไปที่ แฟ้มนะครับ พอไปที่แฟ้มแล้วเราก็ไปที่เป็นบันทึกนะครับ บันทึกเป็น ตัวบันทึกเป็นเนี่ยนะครับ มันก็จะมี โฟลเดอร์ที่เราจะต้องไปบันทึกอยู่ตรงไหนนะครับ ให้เราจำให้ได้นะครับ ในตรงด้านล่างตรงชื่อแฟ้มนะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อใหม่ นะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้นะครับ หรือเราจะเอาชื่อเดิมนะครับ ที่เราเคยตั้งมาไว้ก็ได้นะครับ แต่ เพื่อเป็นการป้องกัน การหลงการลืมของ ท่านนะครับ เราก็จะอาจจะเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ อย่างเช่น ครับเราก็เปลี่ยนชื่อ ส่วน ตรง เมนูด้านล่างนะครับ บันทึก เป็นชนิดของไฟล์นะครับ ในโปรแกรมมันก็จะกำหนดมาเป็นไฟล์ PowerPoint นะครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เพื่อจะเป็นไฟล์วิดีโอ ตรงลูกศรตรงนี้เราคลิกมาปั๊บนะครับ มันก็จะให้เราเลือก นะครับ ว่าจะเป็น หลายนามสกุลที่โปรแกรมกำหนดให้เราเลือกนะครับ ในที่นี้ให้เรามาที่ ตรง Windows Media File เนี่ย Windows นะครับ มันก็จะให้เราแปลงไฟล์เป็นเพื่อที่จะเป็นไฟล์วิดีโอ Windows นะครับ Windows Media Video ตรงนี้นะครับ เราก็จะ คลิกตรงนี้เพื่อที่ให้มันแปลงไฟล์นะครับ เราก็คลิกซะนะครับ เมื่อคลิกแล้วมันก็จะเป็นชื่อไฟล์ที่เราตั้งชื่อคือไฟล์ YouTube บันทึกเป็น Windows Media Video แล้วก็ทำการบันทึก หลังจากเราทำการบันทึกแล้วเราก็รอสักครู่หนึ่งเพื่อที่จะให้โปรแกรม เปลี่ยนแปลงไฟล์นะครับ สังเกตดูด้านล่างนะด้านล่างของหน้างานที่เราแปลงไฟล์ด้านล่างก็จะเป็น มันบอกว่ากำลังสร้างวิดีโอ YouTube WMV ก็คือนามสกุลของไฟล์วิดีโอนะครับที่โปรแกรมกำลังแปลงไฟล์นะครับเราก็ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ แต่ถ้า หน้าเฟรม PowerPoint ที่เราสร้างขึ้นมาหลายหน้านะครับมันก็ใช้ ระยะเวลาในการแปลง นานหน่อยนะครับแต่ถ้า PowerPoint ที่เรา ใช้ในการนำเสนอ ไม่มากนะครับมันก็จะทำให้การแปลงเร็วขึ้นนะครับในที่นี้ก็จะ รออีกสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับการแปลงไฟล์มันก็จะ ไปทีละ นิดนะครับ เราสังเกตตรงพื้น ตรงช่องตรงนี้มันจะเป็นสี เขียวนะครับสีเขียวก็คือมันกำลังแปลงไฟล์อยู่นะครับรอสักครู่หนึ่ง ครับ ไฟล์ PowerPoint ของเราก็ได้แปลงไฟล์เป็นไฟล์วิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในที่นี้เราก็ หลังจากที่เราแปลงเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปดู ไฟล์ที่เราแปลงเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ เราก็เข้าไป โฟลเดอร์ที่เรา บันทึกไว้นะครับต้องจำให้ได้ว่าเราบันทึกไว้อยู่ในโฟลเดอร์ไหนนะครับ ถ้ามันจำไม่ได้มันก็จะทำให้เรา เสียเวลานะครับในการหาหรือก็ต้องกลับมาทำใหม่นะครับ ครับในที่นี้ได้บันทึกไว้อยู่ใน ไดหนึ่งนะครับ จะสังเกตได้ว่าพอเข้ามาปั๊มที่เราตั้งชื่อมันเป็นชื่อไฟล์คำว่า YouTube นะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไป เล่นได้เลยในที่นี้ก็จะ เล่นให้ดู เราก็สามารถที่จะเปิด โปรแกรมไหนก็ได้ที่สามารถเล่นไฟล์นี้ได้นะครับเอาง่ายๆเลยก็คือโปรแกรม Com Player นะครับหรือ Windows Media Player ก็ได้นะครับ ครับมันก็เปลี่ยน ตามที่เรากำหนดนะครับ นะครับสังเกตได้ว่าเวลาเรานำเสนอแล้วมันก็จะเปลี่ยนเหมือนกับ ที่เราตั้งค่านะครับคือมันจะเปลี่ยนตาม เรา อธิบายตามเฟรมนะครับเราเปลี่ยนแต่ละเฟรมมันก็จะ ตั้งค่าตามที่เราเปลี่ยนนะครับก็คือ เราทำยังไงวิดีโอมันก็ทำตามที่เราเคยตั้งค่ามาไว้อย่างนั้นนะครับก็คงจะขอ ยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ